คุณผู้ชมลองสังเกตให้ดีนะครับ ที่เห็นอยู่คือสิงโตขาวกำลังกินเนื้อแช่แข็งครับมาเป็นก้อนๆเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงน้ำแข็งบดที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาเทไว้ให้เป็นหนึ่งในวิธีการคลายร้อนให้กับสัตว์ของสวนสัตว์เชียงใหม่ครับหลังอากาศช่วงนี้ร้อนๆนะครับ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสครับ นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่าล่าสุดนี้ต้องใช้รถแบบนี้ครับสองคันฉีดน้ำรอบสวนสัตว์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดอุณหภูมิรวมทั้งลดปริมาณฝุ่นด้วยครับฉีดวันหนึ่งเนี่ยสี่รอบรอบเช้าสองแล้วก็รอบบ่ายอีกสองรอบครับ
ครับสืบเนื่องจากในช่วงนี้นะครับมีอุณหภูมิสูงสูงเกือบเกือบสี่สิบองศาในแต่ละวันนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่เราก็มีการจัดเตรียมรถ น้ำนะครับแล้วก็พ่นให้ความชุ่มชื้นในพื้นที่ตลอดจนถึงเนี่ยให้คลายความร้อนในส่วนแสดงสัตว์ต่างๆด้วยครับ
ด้านนายไมตรีอินโปธาหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์สวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับก็ต้องดูแลสัตว์ทุกประเภทเป็นพิเศษกันหน่อยเปิดน้ำตามจุดต่างๆให้สัตว์ได้คลายร้อนกันรวมถึงติดตามสุขภาพอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
นะครับการดูแลสำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำต้องเป็นแหล่งที่สะอาดที่สุดสำหรับสัตว์ในช่วงฤดูร้อนนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นแหล่งที่สำคัญที่จะทำให้สัตว์มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงและสมบูรณ์นะครับแหล่งน้ำของเราก็ยังโชคดีนะครับทั้งหมดก็มีอยู่สามแหล่งนะครับแหล่งที่หนึ่งก็แหล่งน้ำธรรมชาติสองก็แหล่งน้ำ บาดาลสามก็แหล่งน้ำประปานะครับแต่ช่วงฤดูแล้งนี้แหล่งน้ำธรรมชาติค่อนข้างน้อยนะครับเราก็ได้จาก แหล่งน้ำบาดาลแล้วก็แหล่งน้ำประปาในเป็น แหล่งน้ำที่มาให้สัตว์ได้ดื่มกิน นะครับ
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ปัจจุบันเนี่ยต้องดูแลสัตว์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าตัวนะครับรวมทั้งแพนด้าด้วยนะครับในช่วงอากาศร้อนแล้วยังมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะแบบนี้ทีมสัตวแพทย์และผู้เกี่ยวข้องเขาก็เลยต้องดูแลติดตามพฤติกรรมสัตว์ของแต่ละชนิดอย่างใกล้ชิดวันละสามรอบเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อป้องกันสัตว์เนี่ยจะเจ็บป่วยได้ครับ